วันนี้เอื้องมีรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะคะ ในบริษัทมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็น รุ่นใหญ่ใน Toyota อีกตัวหนึ่งนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดเข้ามาในโคมเดียวกันกับไฟหน้ารถนะคะ แม่แรงอะไรยางเรียบร้อยอยู่ครบ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได เบาะค่ะ เป็นเบาะหนัง สีออกเป็นครีมๆดูดีนะคะ เข้ากับตัวรถทำความสะอาดง่าย สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์เอื้องอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่จุฑาภัณฑ์ออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอื้องมีรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะคะ ในบริษัทมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็น รุ่นใหญ่ใน Toyota อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Altis 1.8E ปี 2013 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าสภาพคันนี้มายังไงสวยแค่ไหนนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าให้มามีโลโก้โตโยต้าติดมานะคะ แล้วก็คิ้วขอบสี ดำเทาเมทัลลิกคาดมานะคะ สวยงามมากๆ โคมไฟนะคะ เดิมๆค่ะมากับรถนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ เป็น ไฟแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็มี ไฟเลี้ยวนะคะ ติดเข้ามาในโคมเดียวกันกับไฟหน้ารถนะคะ เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลย ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์ คันนี้นะคะเป็นสีเทาสีตรงกับหน้าเล่มนะคะ แล้วก็มีไฟติดกระจกมองข้างมา กระจกเดิมค่ะ มีกันสัญญาณการขโมย แล้วก็กระจกเดิมจากศูนย์ทั้ง4บาน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเรื่อยๆ ตัวขอบด้านข้างรถนะคะ จะติดมาเป็นสเกิร์ตข้าง แล้วก็มีขอบโครเมียมคาดข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ ไฟหลังก็จะเป็นโคมเดิม ไม่มีรอยแตกนะคะ มีคิ้วขอบโครเมียมใหญ่ๆคาดมาแบบนี้สวยงาม แล้วก็ พวกตัวหนังสือนะคะ ยังอยู่ครบโลโก้ ยังไม่หลุด เดี๋ยวชมด้านหลังกันเลยดีกว่า ที่เก็บสัมภาระสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะคะ ก็แม่แรงอะไรยางเรียบร้อยอยู่ครบ คันนี้นะคะมีรอยนิดๆหน่อยๆ เป็นพวกสะเก็ดหินนะคะ ตามการใช้งาน โอ้โห ข้างในสวยงามมากนะคะ ใหม่มากๆ แล้วก็รอยพวกขนแมวขีดข่วนหน้าคอนโซลรถก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่กับรถปีนี้นะ ก็ถือว่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะ คันนี้วิ่งมา 134,000 นะคะ วิ่งมาน้อยมาก แล้วก็การันตีไมล์แท้นะคะ รถที่นี่ไม่มีแต่งไมล์ พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัย ปกติอยู่ค่ะ ไม่ใช่ มัลติฟังก์ชัน แล้วก็ความปลอดภัยก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ที่เก็บสัมภาระช่องใส่ของนี่ก็ค่อนข้างเยอะ เพดานสะอาด มีกระจกสองหน้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยแบบเลื่อนแบบสไลด์ ไฟใช้งานได้ทุกดวงนะคะ โอเค ในแผงควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ก็จะรองรับ CD แล้วก็ มีเป็น AUX ส่วน แอร์ก็จะมีเป็น แอร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ปรับแยกซ้ายขวาแยกสองฝั่ง มาดูช่องเก็บในฝั่งทางนี้ก็ มีช่องนี้แล้วก็ มีช่องนี้อีกนะคะ เบาะค่ะ เป็นเบาะหนังสีออกเป็นครีมครีมดูดีนะคะ เข้ากับตัวรถทำความสะอาดง่าย ข้างในโดยรวมนะคะ ก็คือสะอาดสะอ้านมาก ใช้งานมาแบบ ดูแลรักษาดีมากค่ะ เจ้าของคนเดิม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องข้างหน้ากันดีกว่า คันนี้ก็ เครื่องสะอาด ใหม่ๆแห้งๆค่ะ ไม่มีรอยพวกน้ำมันเยิ้ม เดี๋ยวเรามาดูข้างๆนะคะ คาน 3R ยังอยู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ขวามือจะเป็น 3L นะคะ ชัดๆเลยยังอยู่ครบ แผงกันความร้อนใช้งานได้อีกยาวๆ สำหรับรถที่นี่ก็เหมือนเดิมค่ะ การันตีเครื่องยนต์เกียร์ให้ลูกค้า 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ รับประกันไม่มีรถอุบัติเหตุชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดนะคะ ตรวจสอบพบรถที่นี่อุบัติเหตุชนหนักเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนและให้ค่าเสียเวลาไปเลย 100,000 บาท สำหรับเงื่อนไขการออกรถนะคะ ก็ง่ายมากๆทักเข้ามาสอบถามที่ปรึกษาการขายในเพจจุฑาภัณฑ์ออโต้หรือสายตรงเซลล์เอื้องที่ 0971702369 ได้เลยนะคะสำหรับการเซ็นสัญญานะคะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่บริษัทนะคะ เราก็มีบริการ วิ่งไปเซ็นสัญญาถึงที่บ้านนะคะ เพียงท่านเตรียมเอกสารไว้ให้เรา แล้วก็ส่งรถสไลด์ไปให้ถึงหน้าบ้านอีกเช่นกันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ